นี้เราก็จะอยู่ที่ท่าขี้เหล็กแล้วก็ไปแม่สายแล้วก็จะไปเชียงรายกันนะคะ อันนี้ก็ไปเชียงรายถึงเชียงรายแล้วก็เข้าเซ็นทรัลก่อนเลยค่ะ พอดีว่าหิวมาก ต้องไปหาของกินรองท้องไว้ก่อน อันนี้ก็เที่ยวอยู่ในเซ็นทรัลนี่ค่ะ วันนี้ก็เราไปกันสามคนนะคะ อยู่ท่าขี้เหล็กไปดูหน้าแต่ละคน ถ้าถึงที่งานคอนเสิร์ตก็จะมีอีกคนนึงค่ะ ดูหน้าตัวเองไปสักกลุ่มหนึ่ง อืม ฉันสวย ฉันสวย โอ้ย ไปที่สิงห์ปาร์คค่ะ ไปที่งานคอนเสิร์ตสิงห์ปาร์ค แล้วก็ถึงที่หน้าหน้างานแล้วค่ะ เอาเดี๋ยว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 เดินก่อนเดิน เออ เดินโชว์ไปสักกลุ่ม เออ เออ นี่แหละ แล้วก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ทางเข้าของสิงห์ปาร์คเชียงราย ข้างในก็จะมีบอลลูนที่เขาไปขี่กันแต่เราไม่ได้ตั๋ว เยอะมาก เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เออถ่ายรูปกับบอลลูนข้างหลังอยู่ คนนี่โคตรเยอะ เยอะแบบเยอะสุดๆ แบบว่าคนนี่เหมือนมดเลยเยอะมาก นี่ก็เออคุยกันอยู่ แล้วก็ดูดิคะโต๊ะนี่เขาเต็มหมดเลย อันนี้เรามาเช้านะ มาเช้าก็เลยแบบว่าหาโต๊ะไม่ได้เลย ต้องไปขอคนอื่นเอาโต๊ะมันแบบว่าเต็มหมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะคะ เราก็จะชมวิวในงานเดินรอบชม นี่ก็ประมาณกลางคืนค่ะ งานคอนเสิร์ตก็เริ่มแล้ว จะมีแทมไทย แล้วก็มายาราช แล้วก็ ยู อาร์ Boy ที เจ นะคะ นี่เขาก็จะมาร้องเพลงกัน signature เขาก็คือการแข่งบอลลูนใช่ไหมคะ ก็อันนี้ก็เขากำลังจะแข่งบอลลูนกันค่ะ แบบไฟมันระยิบระยับสวยมาก อันนี้ก็เป็นแบบว่าวันสุดท้ายนะคะ อันนี้เขาแข่งกันวันสุดท้าย อันที่เราไปดูคอนเสิร์ตกัน แบบว่าไฟมันระยิบระยับไปหมดเลย สวยมากพูดจริง แข่งอันนี้เสร็จแล้วก็เขาก็ให้รางวัลกัน ให้รางวัลกันเสร็จแล้วก็โชว์สุดท้ายก็จะมาอีกนะคะ แบบไฟมันดูดิแก สวยมาก ฉันชอบ แล้วก็ไปหาซื้อของดื่มกัน ดื่มแล้วก็ดู โอ้ย ดูที่ข้างหลังนั่นคนเยอะมาก อันนี้ก็เออถ่ายกันสักกลุ่ม เขาให้ถ่ายกับอันนี้แต่ฉันก็กลัวอยู่นะ เอ้ย กลัวๆก็ต้องถ่ายค่ะ ต้องสวยไว้ก่อน อันนี้ก็หาของกินไปตามหาของกินกัน พอดีว่าหิวแล้วก็หาของกินกัน ของทอดอะไรมีหมดเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายมาหมดนะคะ ที่จริงมันเยอะมาก อันนี้ก็สุดท้ายก็เดี๋ยวก็เราจะกลับแล้วนะคะ อันนี้ดูดูแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับแล้ว ไปไปค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ